สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนไลฟ์นี้ Magrood จะพาเพื่อนๆมาสำรวจความถนัดของตัวเอง หรือความถนัดของลูกรักของเรานะคะ ตามตำราฝรั่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าความฉลาดหรือปัญญาเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ประการ เก้า อย่างนะคะ เมื่อ หลายสิบปีก่อน สิบ ยี่สิบ ประมาณ สิบ กว่าปีก่อนนะคะ มันมี เจ็ด อย่าง ตอนนี้เขาเพิ่มขึ้นมาอีก สอง อย่างเป็น เก้า อย่างนะคะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า Nio, nio typer av intelligenser Nio ก็คือ เก้า typer ก็คือชนิดนะคะ อ่า intelligenser ก็คือความฉลาดหรือปัญญานะคะ คนไทยเรียกว่าพหุปัญญา หรือปัญญา เก้า ชนิดนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปด้วย Magrood ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค แชร์ไปตรงนี้ แชร์เพื่อที่เราจะได้ อ่า นำไปใช้ได้นะคะ นำไปใช้สำรวจตัวเอง ใช้สำรวจลูกเพื่อที่เราจะได้ ปรับชีวิตให้ตรงกับทักษะของเราให้ตรงกับความถนัดของเรานะคะ ถ้าเรารู้ความถนัดของตัวเองจะทำอะไรมันก็ง่ายขึ้น ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งอ้ามันมีแชร์แบบนี้ด้วย ตืดตืดแชร์ไปห้องติวไวยากรณ์ แชร์ไปห้อง ติวใบขับขี่ภาษา ตืดตืด นะคะอ่ะไปตรงนี้ด้วยละกัน โอเค แชร์ไปหลายห้องเลยนะคะ เพื่อที่เพราะว่าเรื่องนี้มันมีผลมันมีผลนะคะในการใช้ชีวิตด้วยในการเตรียมตัวสอบด้วย แล้วก็ขออนุญาตแชร์ไปที่เพจอีกเพจหนึ่งระหว่างนี้เพื่อนๆแชร์ไปที่ที่ Facebook ของตัวเองได้นะคะ ตืดเสียงชัดไหมคะ วันนี้ Magrood ลองใช้ไมค์ ลองใช้ไมค์อีกรอบ ถ้ามันชัดแล้วต่อไปก็จะได้ใช้ตัวนี้ตลอดไปนะคะ อ่ะ โซเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ไลฟ์นี้เราจะสำรวจความถนัดของตัวเอง หรือความถนัดของลูกหลานของเรานะคะ Nio typer av intelligenser คือปัญญาหรือความฉลาด เก้า ชนิดนะคะ ชนิดแรกเลยเนี่ยนะคะ ที่เขาเอ่ยถึงก็คือ linguistisk linguistisk นะคะ linguistisk หรือภาษาที่ง่ายขึ้นคือ språklig språklig intelligens ความฉลาดทางภาษานะคะ คนที่มีความฉลาดทางภาษาเนี่ยสังเกตได้อย่างไร ก็คือคนที่มีความฉลาดทางภาษาจะเป็นคนที่มีทักษะมีความสามารถในการที่จะถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นคำพูดนะคะ สามารถสื่อความคิดของตัวเองออกมาได้ เป็นคนที่ถนัดในการอ่านการเขียนนะคะ มีคลังคำศัพท์เยอะแยะมากมาย แล้วก็เรียนภาษาใหม่ได้ง่ายนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะจะสามารถกรอกแบบฟอร์มอะไรได้แบบง่ายๆมาก รวบรวมข้อมูล รวบรวมเนื้อหาสรุปเนื้อหาได้ง่ายมาก เพราะเขามีความถนัดตรงนี้ แล้วเขาก็ชอบให้คนพูดแบบว่าให้ถูกต้อง ถ้าพูดผิดแล้วเขาจะแบบรู้สึก มันคันคัน <laughs> มันคันมือคันปากอยากจะแก้ให้ประมาณนั้น แล้วคนกลุ่มนี้นะคะจะสามารถที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้อลองเช็คนะคะว่าเรามีทักษะตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ มันฝึกได้ แต่ถ้าเรามีทักษะตรงนี้ก็เอาทักษะตรงนี้เนี่ยไปใช้เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ คนที่มีทักษะตรงนี้มีความถนัดตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักประพันธ์เป็นนักข่าวหรือเป็นนักพูดเป็นต้นนะคะ แล้วก็เด็กหรือผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ ผู้ใหญ่ทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่ที่มีทักษะตรงนี้มีความถนัดทางด้านนี้นะคะ ก็จะชอบเขียนชอบอ่านชอบเล่าเรื่องราวชอบเล่นอักษรไขว้เป็นต้นนะคะ ข้อมูลเหล่านี้ Magrood นำมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อ my academy dot se นะคะ เดี๋ยวเขียนอึดอึดแป๊บหนึ่งใส่นะคะ เดี๋ยว Magrood เขียนแหล่งที่มาของข้อมูลก่อน my academy dot se คนที่สนใจจะได้ไปอ่านต่อนะคะ โอเค ตืดตืดตืดนะคะ เขียนอันนี้คือที่มาของข้อมูลนะคะ ต่อไปความฉลาดที่สองทักษะที่สองนะคะ ลองมาสำรวจตัวเองแล้วก็มาสำรวจลูกลูกของเรานะคะทักษะที่สองชื่อว่า logisk mathematisk intelligens นะคะ ก็คือปัญญาหรือความฉลาดทางด้านการคิดเป็นตรรกะ ทางด้านคณิตศาสตร์คิดเป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะนะคะ คนที่ถนัดเรื่องนี้นะคะ ก็จะเก่งคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีกลยุทธ์ต่างๆ แล้วแก้ปัญหาทางด้านคณิตศาสตร์ ปัญหาทางด้านวิทยาศาสตร์ได้ได้ง่ายนะคะ ลืมบอกไป Magrood คิดว่าตัวเองมีทักษะข้อแรกนะคะ ทักษะทางด้านภาษามากเป็นพิเศษ เป็นคนที่มีความถนัดทางด้านภาษา แต่คณิตศาสตร์เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะมีทักษะทางคณิตศาสตร์ สามสิบ ทักษะทางภาษาอาจจะ เจ็ดสิบแปดสิบ นะคะแล้วก็คนที่มีทักษะทางด้านคณิตศาสตร์หรือว่าตรรกะเนี่ยนะคะ เขาก็จะเก่งเก่งเลขเนาะ แล้วก็ชอบวางแผนชอบความเป็นระเบียบชอบอะไรที่มันเป็นโครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างเป็นระเบียบ แล้วก็เขาจะเห็น pattern นะคะ เขาเห็น pattern สมมุติว่าตัวเลขอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วชุดตัวเลขต่อไปมันควรจะเป็นอะไร ซึ่งตรงนี้ Magrood ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลย แล้วคนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะเก่งในด้านการวิเคราะห์ แล้วก็การจัดหมวดหมู่ การคำนวณ อืม Magrood ชอบจัดหมวดหมู่นะคะ ของคำศัพท์ แต่ว่าคณิตศาสตร์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ลองสังเกตตัวเองนะคะ คนกลุ่มนี้ก็มักจะเป็นนักคณิตศาสตร์ แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ ต่อไป กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่สาม ทักษะหรือปัญญาชนิดที่สาม เขาเรียกว่า spatial หรือ rumslig intelligence นะคะ ก็คือคนที่มีทักษะในการใช้ในการจินตนาการ ไม่ใช่แบบว่าจินตนาการถึงเรื่องนิยายอะไรไม่ใช่นะคะ แต่อันนี้หมายถึงว่าเขาจะมีทักษะในการอ่านแผนที่ เขาสามารถอ่านแผนที่กลับหัวกลับหางได้เนี่ย Magrood ทำไม่ได้เลย นะคะ ไม่สามารถอ่านแผนที่กลับหัวกลับหาง ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าเวลาจะต่ออะไรเสียบกับอะไรอย่างเงี้ยต้องมองตามอ่ะสังเกตง่ายๆ คนที่ต่อ เฟอร์นิเจอร์จากอีเกียใช่ไหมคะ อย่าง Magrood ต้องเรียงต้องวางหน้ากระดาษให้เหมือนกับของที่วางเลยนะคะ ไม่สามารถมองกลับหัวกลับหางได้ คนที่มีทักษะทางนี้นะคะ spatial หรือ rumslig intelligence เนี่ยเขาจะสามารถทำได้กลับหัวกลับหางได้นะคะ มีจินตนาการ โอเค เขาจะแบบว่าถนัดเกี่ยวกับเรื่องการอ่านแผนที่การอ่านกราฟต่างๆนะคะ แล้วก็เขาจะเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เขาสามารถจินตนาการถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมได้ นะคะ แล้วเขาก็จะชอบศิลปะชอบการออกแบบการตกแต่งภายใน เขาก็มีทักษะ สนใจเกี่ยวกับสีเส้นลาย pattern รูปแบบต่างๆนะคะ นะคะ ทั้งสี และลายต่างๆ โอเคนะ อ่าคนกลุ่มนี้นะคะมักจะทำอาชีพ มักจะทำอาชีพ เป็นจิตรกรเป็นศิลปเป็นศิลปิน แล้วก็ งานเขาเรียกว่าอะไรออกแบบออกแบบสถาปนิกนะคะ สถาปนิกกลุ่มนี้สถาปนิกสามารถแบบว่าเห็นภาพสร้างบ้านในหัวได้อะไรเงี้ยนะคะ Magrood ไม่สามารถนะ คนกลุ่มนี้เขาก็ชอบชอบต่อจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็ชอบฝันกลางวัน คือจินตนาการอยู่ในโลกของจินตนาการ โอเคนะ อันนี้คือกลุ่มที่สาม มาดู เราเจอความฉลาด เราเจอทักษะของเราหรือยังคะ เจอทักษะของเราหรือยังเอ่ย อ่า อันนี้ นะคะ ถ้ายังไม่เจอมาดูยังเหลืออีกหกอย่างนะคะ อย่างที่สี่ ห้า หกนะคะ อย่างที่สี่คือ คำนี้อ่านยากมาก kinestetisk หรือ kroppslig intelligens นะคะ เป็น เป็นปัญญาหรือเป็นความฉลาด เป็นทักษะ เป็นความถนัดทางด้านร่างกายนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะแบบเคยได้ยินมาว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมีความทรงจำได้นะคะ กล้ามเนื้อมันสามารถจำอะไรได้ ยกตัวอย่างเช่น Magrood คาดว่านะคะ การปั่นจักรยานเนี่ยเราทำเป็นถนัดแล้วไม่ได้ปั่นนาน กล้ามเนื้อมันก็รู้ว่าจะทำยังไง อันนี้เป็นต้นนะคะ หรือการว่ายน้ำโอเคนะ เขาบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ มีทักษะทางด้านการใช้ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็ กล้ามเนื้อเขาจะมีความจำที่ที่ดีนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะทำงานที่ใช้มือ ทำงานฝีมือ เป็นนักกีฬา เป็นนักเต้นนะคะ แล้วก็งานอื่นที่ที่ใช้ร่างกาย ซึ่งเรื่องเต้นเนี่ยนะคะ <laughs> สมัยเป็นเด็ก Magrood เคย เคยไปกลุ่มรำฟ้อนรำอย่างเงี้ยจำท่าไม่ได้ค่ะ แล้วว่าดูเขาสมมุติว่าไปเต้นออกกำลังกายของ Fritids och Svettis อย่างนี้ใช่ไหมคะ ไปเต้น ที่เขาเป็นยิมนาสติกแล้วก็เต้นออกกำลังกายตามดนตรีอย่างเงี้ยแอโรบิกแอโรบิกนะคะก็จะทำตามเขาไม่ค่อยได้ <laughs> ดูแล้วไม่สามารถเอามาปรับเข้ากับแขนขาของตัวเองได้ Magrood ขาดทักษะตรงนี้นะคะโอเคนะ คนนี้เนี่ยเขาก็จะชอบ อ ทำทำงานฝีมือชอบทำงานฝีมือนะคะแล้วก็ทำอาหารทำขนม โอเค ตืดตืด เป็นคนที่มีความคล่องตัวนะคะอาชีพส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นนักเต้นเป็นนักกรีฑาเป็น หมอศัลยกรรมนะคะเป็นคนที่ทำงานฝีมือเป็นต้นนะคะ ต่อไปทักษะต่อไปนะคะความถนัดต่อไปก็คือคนที่มีทักษะทางด้านดนตรีชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วเนาะถ้าไม่ลืม Magrood จะบอกด้วยนะคะว่าเราใช้ทักษะตรงนี้ กับการเรียนรู้ได้อย่างไรนะคะคนที่มีทักษะทางด้านดนตรีก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายกันมากนะคะเขามีแบบว่า มีจังหวะจากโคนรู้จักจังหวะดนตรีรู้ท่วงทำนองโทนเสียงเมโลดี้อะไรอย่างนี้เขาจะมีทักษะของเขาตรงนี้นะคะ ตืดตืดตืด ต่อไปทักษะที่หกคือ interpersonal หรือ social intelligence นะคะเป็นทักษะทางด้านการเข้าสังคมคนกลุ่มนี้พอเห็นอันนี้แล้ว Magrood นึกถึงเพื่อนของ Magrood นะคะชบาครูมีเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งมากเป็นคนที่มีทักษะทางสังคมนะคะซึ่ง Magrood เนี่ยจะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยมีทักษะทางสังคมนะคะ Magrood ชอบอยู่คนเดียวมากกว่านะคะก็ก็อาศัยเกาะเพื่อนไปนะใครที่ชอบเจอเพื่อนชอบสนุกอะไรเงี้ยคือตัวเองมีความทักษะในการเข้าสังคมสูงนะคะทำอะไรชอบทำเป็นกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขามีความสุขกับการได้อยู่กับคนอื่นนะคะเป็นผู้ฟังที่ดีและเป็นคนที่ปลอบใจคนเก่งและเป็นคนที่ ตั้งใจใส่ใจสนใจรับฟังปัญหาของผู้อื่น นะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยคนที่มีทักษะแบบนี้นะคะชอบทำงานกับคน แล้วก็เป็นผู้นำที่ดี นะคะและเป็นคนที่ไกลเกลี่ยเวลามีคนทะเลาะกันคนนี้เนี่ยจะไกลเกลี่ยได้ได้เก่งนะคะนอกจากนี้แล้วคนกลุ่มนี้ที่มีทักษะตรงนี้เนี่ยก็จะมีความอดทนสูง นะคะ โอเคแล้วก็ส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้จะชอบทำงานสมาคมค่ะ นะ คนกลุ่มนี้จะสามารถอ่านอ่านความเปลี่ยนแปลงของสีหน้าของคนได้ง่ายอ่านน้ำเสียงของคนได้ง่ายแล้วก็อ่านกริยาท่าทางภาษากายของคนอื่นได้ง่ายอาชีพเฮ้ยหรือว่าเรามีทักษะนี้อาชีพตรงนี้เนี่ยนะคะคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะทำอาชีพครูหรือเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์หรือเป็นนักแสดงหรือเป็นนักการเมืองนะคะอืมอันนี้ถ้ามันเข้ากับ Magrood เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการการ ไม่ใช่ ไม่ค่อยเข้าคิดว่าเข้ากับเพื่อนของ Magrood มากกว่านะคะ ของ Magrood น่าจะเป็นทักษะด้านการอ่านสีหน้าอ่านน้ำอ่านน้ำน้ำเสียง Magrood จะมีทักษะตรงนี้สูงอ่านสีหน้าอ่านน้ำเสียงของคนได้อ่านกริยาท่าทางอ่านภาษากาย ต่อไป เจอทักษะของตัวเองหรือยังคะ ใครเจอช่วยเขียนมาบอกด้วยนะคะ ว่าเจอทักษะของตัวเองแล้ว รู้แล้วว่าฉันฉลาดว่าฉันฉลาดด้านนี้ ต่อไปไปดู สาม ข้อสุดท้ายนะคะ สาม ข้อสุดท้าย สมัยก่อนมันมีแค่ เจ็ด ตอนหลังเพิ่มมา สอง นะคะ ต้นฉบับเขามีแค่ เจ็ด อ่ะข้อที่ เจ็ด นะคะ ชื่อว่า intrapersonell นะคะ หรือ reflekterande คนกลุ่มนี้ คนที่มีทักษะตรงนี้นะคะ เป็นคนที่คิดทบทวน คิดทบทวนไตร่ตรองนะคะ Magrood ว่าตัวเองมีทักษะตรงนี้สูงนะคะ เป็นคนชอบอยู่คนเดียว คิดคนเดียว แก้ปัญหาคนเดียวนะคะ อ่า reflect reflektera ก็คือการคิดทบทวนคิดไตร่ตรองนะ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะจะ มีความสุขกับการอยู่คนเดียว นะคะ ชอบอยู่คนเดียวเป็นเพื่อนของตัวเองได้นะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยค่ะมีความสามารถในการวางแผน วางแผนเวลาของตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าใจความต้องการของตัวเอง เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง อแล้วก็ชอบทำงานคนเดียวตรงตรงนะคะ แล้วก็เขาก็รู้คนกลุ่มนี้เขาจะรู้ล่วงหน้าว่า อะไรเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา อะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วพอเขาตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแบบว่าโฟกัสแล้วก็เดินตรงสู่เป้าหมายได้เลย อันนี้อันนี้ ถ้าไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ เพราะว่าทักษะทั้งเก้าอย่างนี้มีความสำ มีความสำคัญเหมือนกันเท่ากันนะคะ ไม่ใช่ว่าอันนี้ดีอันนั้นไม่ดีเนาะโอเค Magrood ประเมินตัวเองแล้วดูว่าเพื่อนๆที่รู้จัก Magrood หรือที่ติดตามเพจ Magrood ดูว่าประเมินตรงกันกับ Magrood ไหมแล้วก็ลองประเมินตัวเองแล้วมาแชร์กันดูนะคะว่าตัวเองเป็นข้อไหนหนึ่งในเก้านี้นะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะคนกลุ่มนี้กลุ่มที่เจ็ดเนี่ยนะคะทักษะตรงนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีวินัยเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองนะคะแล้วก็ ตระหนักรู้ รู้ดีเรื่องข้อจุดเด่นจุดด้อยของตัวเองนะคะจะรู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองเป็นอย่างดีโอเคนะ ส่วนจะยอมรับได้หรือไม่ได้และจะยอมรับกับคนอื่นหรือไม่เนี่ยอีกเรื่องนึงนะคะพออายุมากขึ้นก็จะยอมรับได้ง่ายขึ้น คนกลุ่มนี้นะคะอาชีพเนี่ยก็มักจะเป็นนักปรัชญาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นนักจิตวิทยาซึ่งนักจิตวิทยาเนี่ยสมัยก่อน Magrood อยากไปเรียนมากนะคะชอบชอบเรื่องนี้แต่เพื่อนแนะนำมาว่า อย่าเรียนเลยเธอเพื่อนคนสวีเดนนะคะเป็นแฟนของเพื่อน Magrood อีกทีนึงเขาบอกว่าแค่นี้ชีวิตเธอก็คิดมากพอแล้ว <laughs> ก็เลยเขาแนะนำว่าอย่าไปเรียน Magrood ก็เลยไม่ได้ไปเรียนนะคะแต่สนใจด้านนี้ โอเคนะคะต่อไป ทักษะที่แปดนะคะทักษะที่แปดหรือปัญญาชนิดที่แปดก็คือ ทักษะในการเข้าใจธรรมชาติ ทักษะในการเข้าใจธรรมชาติซึ่งเป็นข้อที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะคือสามารถเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆในธรรมชาติได้นะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยจะสามารถที่จะเข้าใจสัตว์เห็นอกเห็นใจสัตว์เห็นอกเห็นใจพืชแล้วก็ มองว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมองว่าโลกนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ตืดตืดตืดเข้าใจธรรมชาตินะคะแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่ มือเย็นปลูกต้นไม้ขึ้นนะคะ อืมส่วนใหญ่เวลาว่างคนกลุ่มนี้เขาก็จะชอบเดินเดินเดินออกกำลังกายเดินป่านะคะเป็นคนที่รักสัตว์แล้วก็สนใจสารคดีเกี่ยวกับสัตว์แล้วก็ธรรมชาติ ตืดตืดแยกประเภทแบบเห็นดอกไม้ใบไม้อะไรจำชื่อแยกชนิดได้รู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนอะไรอย่างนี้นะคะคนกลุ่มนี้ แยกพันธุ์สัตว์ดูหมาแล้วรู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร รู้แบบเป็นอาจจะเป็นคนที่ชอบส่องนกชอบดูดอกไม้สนใจเรื่องพวกนี้อาชีพนะคะคนกลุ่มนี้มักจะทำอาชีพเป็นกุ๊กทำอาชีพเป็น ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรนะคะแล้วก็เป็น นักพฤกษศาสตร์พันธุศาสตร์พวกนี้นะคะกลุ่มนี้โอเค Magrood คิดว่าคนสวีเดนเนี่ยมีหลายคนที่ที่มีทักษะตรงนี้ซึ่งทักษะตรงนี้เนี่ย Magrood คิดว่ามันฝึกกันได้ คิดว่ามันฝึกได้นะคะเพราะว่าเขาเกิดมากับพ่อแม่ที่มีทักษะด้านนี้สนใจด้านธรรมชาติเด็กเขาก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติเขาก็จะมีทักษะตรงนี้เหมือนกล้ามเนื้อส่วนนี้มันแข็งแรงนะคะโอเคนะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นปัญญา เขาเรียกว่า existential intelligence นะคะอันคนกลุ่มนี้นะคะจะคิด ด้านจะคิดถึงเรื่องการมีอยู่ของชีวิตการดำรงอยู่ของชีวิตจะเป็นการคิดในเชิงในเชิงปรัชญานะคะคิดว่าเอ๊ะทำไมมนุษย์ทำไมคนเราถึงเกิดมา เกิดมาเพื่ออะไรอย่างนี้นะคะพระเจ้ามีอยู่จริงไหม แล้วมนุษยชาติเนี่ยเรากำลังดำเนินไปด้านไหนนะคะคือมนุษยมนุษยชาติจะยังคงอยู่ไหมเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยหรือจะสูญพันธุ์ไปเขาจะคิดเรื่องพวกนี้เยอะมากคิดคิดคิดเป็นนักคิดนะคะคิดเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายแล้วก็ชอบคุยชอบถกเถียงชอบพูดเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาและศาสนา นะคะ ก็ เก้าชนิดหาหาตัวเองเจอไหมคะคิดว่าตัวเองถนัดตรงไหนคะทีนี้สมัยก่อนตอนที่ Magrood ทำงานที่ที่ที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ ตอนสมัยเป็นทำงานเป็นผู้ช่วยครูกับผู้ช่วยผู้ช่วย นักเรียนนะคะ Elev Assistant อื เขาก็จะสอนว่า ถ้าเราค้นค้นหาตัวเองเจอแล้วเนี่ยนะคะว่าตัวเองถนัดตรงไหนเราก็ใช้ทักษะด้านนั้นในการเรียนนะคะยกตัวอย่างเช่นคนที่มีทักษะทางด้านดนตรีเวลาอ่านหนังสือเนี่ยอาจจะเปิดเพลงเบาๆคลอนะคะซึ่ง Magrood เนี่ยไม่ได้เลย ไม่ได้เลยถ้า Magrood อ่านหนังสือต้องอ่านอย่างเดียวไม่มีเสียงอื่นรบกวนเลยเสียงดนตรีก็จะทำให้ไม่มีสมาธิแต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเรามีทักษะตรงนี้เวลาอ่านหนังสือแล้วเปิดเพลงเบาๆคลอแล้วเรามีสมาธิก็ลองทำดูนะคะส่วนคนที่มีทักษะทักษะทางด้าน ภาษาใช่ไหมคะก็อาจจะต้องเป็นคนที่อ่านหนังสืออาจจะต้องอ่านหนังสือจดบางคนก็จะต้องใช้การฟังซึ่งมันมีเทคนิคการเรียนอย่างอื่นด้วยนะคะที่ไม่ใช่การแบ่งแบบนี้นะคะคนที่ถนัดด้านการใช้ร่างกายเนี่ยนะคะคนนี้นะคะเวลาเรียนเนี่ยก็อาจจะยกตัวอย่างเช่นนะคะอาจจะกำลูกบอลที่เขาเรียกว่า stress ball เนี่ยนะคะกำไปด้วยกำ บีบไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยก็ได้นะคะคนที่ถนัดทางด้าน คณิตศาสตร์ก็อาจจะทำแผนผังนะคะอย่าง Magrood เนี่ยมีทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำแผนผังทำ mind map เยอะมากจัดหมวดหมู่นะคะ Magrood จะเอาทักษะสองตัวนี้มารวมกันจริงๆแล้วทักษะตัวเองโดยกำเนิด Magrood คิดว่าเป็นอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ทักษะของตัวเองเนี่ยอันนี้แต่เพิ่งมาค้นพบตอนหลังนะคะเพิ่งมาค้นพบตอนตอนมาอยู่สวีเดนแล้วก็สอนภาษาสวีเดน ให้นักเรียนคนไทยให้เด็กไทยแล้ว Magrood ก็สอนไปแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาได้ช้าจังทำไมฉันเรียนแป๊บเดียวฉันได้ตอนหลังก็มาเข้าใจว่าอ๋อ ไม่ใช่ว่าเด็กเขาขี้เกียจหรอกนะเพียงแต่ว่าเรามีความถนัดตรงนี้เฉยๆนะคะโอเคนะ อ่าตรงนี้แล้วก็ทางด้านคณิตศาสตร์ก็การจัดหมวดหมู่แล้วก็เอาอันนี้มาใช้ได้นะคะ ส่วนเรื่องการอ่านแผนที่บางคนก็อาจจะเป็นวาดรูปนะคะวาดรูปเวลาสรุปบทเรียนวาดเป็นรูปเนาะโอเคนะลอง ลองค้นหาตัวเองให้เจอแล้วเอาทักษะตรงนั้นมาใช้ในการเรียนหนังสือคนที่ถนัดด้านการเข้าสังคมก็อาจจะชอบเรียนเป็นกลุ่มยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่เรียนกับ Magrood เนี่ยนะคะบางคนเนี่ยชอบชอบเรียนผ่านซูม ชอบเรียนผ่านซูมเพราะว่าจะได้เห็นหน้าเห็นหน้าแล้วรู้สึกเรียนรู้เรื่องอย่างน้องกิ๊กก็เหมือนกันน้องกิ๊กบอกว่าเวลาหนูเรียนเนี่ยหนูต้องเห็นหน้าครูหนูต้องเห็นปากครูชัดๆอย่างเงี้ยนะคะแสดงว่าเป็นคนที่ชอบตรงนี้ในด้านการเรียนนะคนที่ชอบอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะก็หาวิธีเรียนที่เหมาะสมกับตัวเองอย่าง Magrood ชอบอ่านหนังสืออยู่คนเดียวฟังคลิปคนเดียวฟัง วิทยุคนเดียวนะคะฟังแต่เสียงฟังหนังสือเสียง คนที่ชอบธรรมชาติอาจจะไปอ่านหนังสือในป่าในเขาในธรรมชาติก็ได้ส่วนอันนี้ Magrood ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อย ไม่ค่อย จะว่าสนใจไหม คิดว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะโอเคนะ อ่าเป็นแบบเดียวกับ Magrood เลยใช่ไหมคะดีใจจังเจอพวกเจอพวกใครเป็นแบบไหนช่วยเขียนมาทีค่ะช่วยวิเคราะห์ตัวเองแล้วมันสนุกนะ Magrood ชอบชอบแบบนี้นะคะ เรียนเพื่อรู้ไม่ใช่เรียนเพื่อเพื่อความแปลกแยกนะเรียนเพื่อรู้แล้วก็จะบอกว่าอ๋อเธอเป็นอย่างนี้นะคะลองดูใครเป็นแบบไหนถ้าค้นตัวเองเจอก็เล่าสู่กันฟังโอเคนะทีนี้ตรงนี้พอเรารู้แล้วนะคะ Magrood อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่สนใจจะเรียนเนี่ยนะคะเมื่อเรา รู้วิเคราะห์ตัวเองได้แล้วเนี่ยตัวเองก็ถ้าจะเรียนภาษาสวีเดนแบบทางลัดตัดตรงนะคะทางลัดตัดตรงก็ลองมาดูว่าตัวเองชอบแบบไหนนะคะถ้าชอบมีปฏิสัมพันธ์ มีปฏิสัมพันธ์ก็เลือกคอร์สที่มันเรียนสดนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีวินัยอยู่คนเดียวได้ดีก็เรียนผ่านคลิปนะคะโอเคมาเชื่อมโยงให้นะคะคอร์สของ Magrood มีอยู่สองแบบนะคะจะอธิบายเพราะว่าช่วงหลังคอร์สเริ่มเยอะแล้วคนเริ่มงงว่าโอ้ยจะเรียนคอร์สไหนดีนะคะคนที่ชอบปฏิสัมพันธ์กับคนนะคะชอบปฏิสัมพันธ์กับคนแนะนำให้ให้เรียนสดนะคะเรียนสดหมายความว่ามันจะมีคอร์สเรียนผ่าน Zoom ซึ่งจะเป็นคอร์สการอ่านออกเสียงและสะกดนะคะ คอร์สที่จะเปิดในอนาคตจะเปิดคอร์สแบบชุดจัดเต็มเลยก็คือสอน สี่สิบ ชั่วโมงเลยนะคะจะได้ไม่ต้องรีบคอร์สนี้แถม อีบุ๊กด้วยโอเค ครั้งละสองชั่วโมงสองครั้งต่อสัปดาห์อันนี้สำหรับคนที่ถนัด ชอบเห็นคนชอบมีปฏิสัมพันธ์ชอบตอบโต้โดยทันทีนะคะอีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์ส Form i Fokus A เล่ม A เล่มสีแดงอันนี้เป็นไวยากรณ์เบื้องต้นเป็นหลักภาษาเบื้องต้นนะคะจะไลฟ์นะคะคนที่สมัครตอนนี้หรือสมัครก่อนสิงหาเนี่ยจะได้ทันไลฟ์ถ้าเราทันไลฟ์เราก็จะได้มีปฏิกิริยาตอบโต้กับ Magrood โดยตรงเลยแต่ไม่ได้ผ่านกล้องจะผ่านการพิมพ์นะคะ Magrood จะไลฟ์อย่างนี้แล้วถ้าเราต้องการตอบโต้ก็เขียนมาในคอมเมนต์โอเคนะคะคอร์สนี้แถมหนังสือด้วยนะใครที่ชอบ ใครที่ชอบมีปฏิสัมพันธ์เลือกเรียนสดนะคะ หนังสือพวกนี้แถมนะคะต่อไปคนที่ มีวินัยแล้วอยู่คนเดียวได้ เราต้องการอะไรที่คุ้มมากเนี่ยนะคะมาปุ๊บมีวินัยปั๊บเข้าเรียนรับความรู้ไปได้เลยนะคะก็เรียนผ่านคลิปได้เรื่องที่ตัวเองถนัดนะคะ นะคะเรียนผ่านคลิปได้ เพราะว่า Magrood สอนสดสอนเสร็จหมดแล้วที่เคยไลฟ์ไว้มันก็จะกลายสภาพเป็นคลิปนะคะโอเคนะก็จะมีภาษาสวีเดนในชีวิตประจำวัน อ่า อันนี้แถมหนังสืออันนี้เป็นหนังสือของ Magrood เองใครที่มีหนังสือแล้วก็ก็ ลดราคาให้นะคะอ่า Form i Fokus เล่ม B นะคะหลักภาษาขั้นกลางถึงขั้นสูงนะคะอันนี้มีคลิปประมาณสามร้อยหกสิบคลิปก็จะมีทำเพิ่มอยู่นะคะสอนเสร็จ ทั้งเล่มแล้วแต่ถ้ามีคำถามมา Magrood ไปไลฟ์ตอบให้นะคะต่อไปทฤษฎีใบขับขี่ก็สอนเสร็จแล้วค่ะมีประมาณสองร้อยสิบคลิปนะคะจัดสรรเวลาดูนะคะแล้วก็ติวโจทย์ใบขับขี่ ติวโจทย์ใบขับขี่มีโจทย์ หนึ่งพันสามร้อย ข้อนะคะ โจทย์ภาษาสวีเดน อ่านภาษาสวีเดนให้ฟังแปลเป็นภาษาไทยด้วย แล้วก็ให้เวลาตอบประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะคะ แล้ว Magrood เฉลยให้พร้อม แล้วก็ถ้าเราตอบผิด Magrood บอกด้วยว่าให้ไปทบทวนที่บทไหนในหนังสือที่คลิปไหนใน วี ไอ พี โอเคนะคะ ดูว่าตัวเองถนัดอันไหนแล้วก็เลือกเลือกแบบที่ที่ถนัดนะคะ โอเคไหมนะคะ ทุกคอร์สเนี่ยนะคะ ดูย้อนหลังกี่ครั้งก็ได้ภายในเวลา หนึ่ง ปีนะคะ เวลาสมัครก็ติดต่อ Magrood ที่ Facebook หรือ Messenger ก็ได้ที่ Magrood เบอร์กามอตเลยค่ะ ส่งมาแล้วเดี๋ยว Magrood ให้ทีมงานช่วย โอเคเนาะ ลองดูนะคะอะคอร์สพวก Form i Fokus ถ้ามีหนังสือแล้วมันลดได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็น ข้อตกลงของ Magrood กับบริษัทเขาขอขอใช้ลิขสิทธิ์เขานะคะ เป็นหนังสือของเขาขอใช้ลิขสิทธิ์เขาก็เลยต้องต้องแถมหนังสือไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครมีแล้วจริงๆก็ลดให้แต่ลดได้ไม่เยอะ แต่หนังสือของ Magrood เองเนี่ยไม่ได้บังคับนะคะโอเคไม่มีก็เรียนได้โอเคนะคะ ก็ถ้าใครที่ต้องการรายละเอียดเป็นภาษาสวีเดนเพื่อที่จะให้ให้สปอนเซอร์ให้สปอนเซอร์ดูก็แจ้งทีมงานได้เนาะยังไงที่สำคัญคือ ให้รู้ตัวเองนะคะ เวลารู้ตัวเองแล้วใช้ชีวิตมันจะง่ายขึ้น โอเค สำรวจตัวเองว่าตัวเองถนัดตรงไหน แล้วก็ใช้ตรงนั้น มาเอื้อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตัวเอง วันนี้พอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ